ดอยไม่ดอยคลิปนี้อยู่กับเกม Tree of Savior Mobile หรือว่า TOSM กันอีกเช่นเคยนะครับหนึ่งในคำถามที่หลายๆ คนชอบถามก่อนที่เกมจะมาเปิดนะครับก็คือเล่นอาชีพอะไรดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ดอยจะพามาแนะนำ3อาชีพนะครับที่เล่นง่ายนะครับสายฟรีเล่นได้รวมไปถึงไปต่อได้ใน scale late game เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดกันครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเล่นเกม Tree of Savior มาก่อนเลยนะครับคำถามหลักๆคำถามแรกๆที่ผมจะโดนถามก็คือเล่นอาชีพอะไรดีพี่ อาชีพนี้สายฟรีเล่นได้ไหม เดี๋ยวคลิปนี้ดอยจะมาแนะนำ3อาชีพที่สายฟรีเล่นได้นะครับรวมถึงจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละอาชีพนะ อาชีพแรกที่จะแนะนำนะครับก็คือนักเวท Elementalist นั่นเองนะครับแน่นอนนะครับช่อง main นักเวทอย่างช่องดอยไม่ดอยก็ต้องแนะนำอาชีพนักเวทนะครับ Elementalist มีจุดเด่นที่เป็นอาชีพที่มี skill ค่อนข้างแรง skill วงกว้างแล้วก็ damage โดนหลายครั้งนะครับนอกจากนั้นก็ยังมี skill CC ก็คือ skill น้ำแข็งด้วย จุดเด่นแรกของอาชีพนี้นะครับก็คือ skill ติดตัว Elementalist Mastery นะครับที่จะทำให้เราได้ buff เพิ่ม damage ธาตุทุกๆ ครั้งที่มีศัตรูตาย นอกจากนั้นมันก็ยังมี skill เสริมที่เป็น skill damage อย่างเช่น Elemental Drop Down นะครับซึ่งทุกๆ ครั้งที่เราใช้ skill ธาตุเนี่ยมันจะมีลูกแก้วเวทมนต์ drop ลงมาใส่ศัตรูสร้าง damage ศัตรูตามธาตุที่เราใช้นะครับมันก็จะเป็นการเพิ่ม damage ในการโจมตีไปอีกด้วย skill ต่อไปก็เป็น skill Fireball นะครับซึ่งมันจะใช้ได้ 2 ครั้งติดต่อกัน ก็เป็น skill ทำ damage ที่ดีอีก1 skill นะครับ skill ต่อมาก็คือ skill ลูกบอลน้ำแข็งนะครับเป็น1 skill CC ของอาชีพ Elementalist ที่จะทำให้ศัตรูมีโอกาสติดสถานะแช่แข็งนั่นเองนะครับ skill ต่อไปเป็น skill ธาตุสายฟ้า ซึ่งเป็น skill ที่โจมตีหมู่ใช้เคลียร์มอนค่อนข้างดีนะครับ skill ต่อมาเป็น skill พายุทรายที่จะสร้าง damage หมู่ให้กับศัตรูนะในส่วนของ skill สุดท้ายเป็น skill ที่ค่อนข้างแรงก็คือ Elemental Burst ซึ่งมันจะมี skill combo อีก1 skill ก็คือ skill 4ธาตุอันนี้นะครับ skill พายุสี่ธาตุเป็น skill ที่ค่อนข้างแรงแล้วก็วงกว้างนะครับ ข้อเสียคือ cooldown อาจจะค่อนข้างนานแล้วก็ใช้ mana ค่อนข้างเยอะ แต่รับรองได้เลยนะครับ ถ้าศัตรูยืนแช่ในวง skill นี้จะโดน damage แบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอน Elementalist ถือว่าเป็นอันดับต้นๆที่มี DPS ค่อนข้างสูงในเกมนะครับ skill ส่วนใหญ่ก็เป็น skill วงกว้าง เพราะฉะนั้นในคอนเทนต์ PVE แล้วถือว่า Elementalist เนี่ยค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว ในส่วนเรื่องของการตีบอสเนี่ย Elementalist เป็นหนึ่งอาชีพที่ทำ damage ได้สูงมากๆนะครับสำหรับข้อเสียหลักๆของอาชีพนี้ก็คือตัวบางแล้วก็ใช้ SP เยอะนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้อาชีพนี้เล่นได้ดีในช่วงแรกๆ ก็คือเราต้องทำให้มันยืนไหวนั่นเอง ในคอนเทนต์ PVE ทั่วไปในการตีมอนเนี่ยเวลาโดนมอนลุมบางที Elementalist เนี่ยมันจะยืนไม่ไหวนะครับ เราต้องคอยพัฒนาอุปกรณ์สวมใส่ให้กับตัวน้อง Elementalist ให้ยืนไหวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่จะช่วยได้ก็คือผู้ติดตามนั่นเองนะครับ ผู้ช่วยหรือผู้ติดตามนะครับก็มีหลายตัวที่จะทำให้ Elementalist เนี่ยยืนได้นานขึ้น อย่างเช่นผู้ช่วยตัวนี้นะครับคุณลุงหนวดอาชีพเพลทัสธาตาลุงหนวดคนนี้นะครับมี skill แรกที่ค่อนข้างดีก็คือ skill taunt ศัตรูนั่นเองนะครับก็คือ skill นี้นะครับที่มันจะมีหน้าที่ taunt ศัตรูหรือว่าเรียกศัตรูมาตีตัวคุณลุงนะครับรวมไปถึงมันจะลดเกราะป้องกันของศัตรูด้วยทำให้เราโดนศัตรูโจมตีน้อยลง แล้วก็เราจะโจมตีศัตรูได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับหรืออาจจะเป็นน้องลูเซีย Paladin ผมสีเขียวตัวนี้นะครับซึ่งมี skill แรกที่จะ buff เพิ่ม defense ให้กับเรา 20%หรือจะเป็นตัว support ตัวนี้นะครับโจเซฟ cleric ผมทรงดีเจนุ้ยนะครับที่มี skill แรกเป็น skill heal ช่วย heal ให้เราได้ นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีผู้ช่วยอีกหลาย ๆ ตัวที่จะทำให้ Elementalist เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับอีกหนึ่งข้อเสียของ Elementalist ก็น่าจะเป็นเรื่อง skill ที่ใช้ SP ค่อนข้างเยอะ แล้วเกมนี้ก็เป็นเกมที่ไม่มียา mana ขายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราหาอะไรที่ช่วยให้มันเด้ง SP ได้ไวขึ้น เราก็จะเล่นอาชีพ Elementalist ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าอาชีพนี้มีข้อเสียที่ตัวค่อนข้างบาง เพราะฉะนั้นในคอนเทนต์ PVP อาจจะไม่ใช่จุดเด่นของน้องสักเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าน้องจะมี skill CC อย่าง skill บอลน้ำแข็งนะครับ แต่ว่าถ้าโดนเข้าถึงตัวแล้วเราอาจจะไม่ได้ยินได้ skill อย่างง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าวัดกับอาชีพอื่นที่ของพอๆกันแล้ว ก็ต้องบอกได้ว่า Elementalist เนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นในด้าน PVP สักเท่าไหร่นะครับ มาดูอาชีพที่แนะนำว่าเป็นอาชีพเล่นง่ายอาชีพที่ 2 ก็คือ Paladin นะครับ ก่อนอื่นเรามาไล่ดู skill ของ Paladin กันก่อนนะครับ มาดูที่ passive ของ Paladin นะครับ Paladin เนี่ยมันจะโจมตีธรรมดาเบาลง 25%แต่มันจะโจมตี 2 ครั้งนะครับ ซึ่งการโจมตีธรรมดาของเกมเกมนี้นะครับมันจะเป็นการโจมตีหมู่ เรียกได้ว่าถ้าเข้ามาเป็นกองกอง Paladin ทุบหมดไม่สนลูกใครเลยนะครับ อีกหนึ่ง passive นะครับก็คือ Paladin Mastery ที่จะเพิ่ม defense ให้กับตัว Paladin 10%แล้วก็เพิ่มอีก 4%ต่อ rank class ที่เราอัพขึ้นไปนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่า Paladin เป็นอาชีพที่มีความถึกพอสมควรรวมถึงเป็นอาชีพที่ตีธรรมดาได้แรงนะ มาดูที่ skill Paladin skill แรกก็คือ Smite นะครับ skill นี้จะทุบมอนเป็นหมู่นะครับในระยะ 2 เมตร ซึ่งการโจมตีก็จะเป็นธาตุ DY หรือว่าธาตุศักดิ์สิทธิ์หรือธาตุแสงนั่นเองนะครับ skill ต่อมานะครับ skill Barrier skill นี้จะสร้างม่านป้องกันในระยะ 3.5 เมตร ให้เราแล้วก็เพื่อนๆนะครับ โดยตัวเราแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ใน skill นี้จะได้รับ damage ระยะไกลแล้วก็ damage เวทมนต์ลดลง 10%นะครับ รวมไปถึงมันจะมี skill เสริมก็คือ skill นี้มันจะทำให้ศัตรูที่อยู่ในม่านป้องกันอันนี้นะครับโดน damage ธาตุ DY หรือว่าธาตุศักดิ์สิทธิ์ 45%ทุกๆ วินาทีนะครับ skill ต่อไปเป็น skill buff นะครับสามารถ buff ให้กับตัวเราเองแล้วก็ buff ให้เพื่อนในทีม skill buff skill นี้จะเพิ่มพลังโจมตีต่อศัตรูเผ่า Mutant แล้วก็เผ่า Demon 20%ต่อจำนวนคนที่ได้รับ buff นะครับโดยที่เราจะได้ buff สูงสุดก็คือ 100%เลยนะ เรียกว่าเป็น skill buff ที่โหดมากๆต่อมอนเผ่า Demon แล้วก็เผ่า Mutant นะครับ skill ต่อไปเป็น skill Sanctuary มันจะทำ damage ธาตุ DY หรือว่าธาตุศักดิ์สิทธิ์ให้กับศัตรูที่อยู่ในขอบเขตทุกๆ 0.5 วินาที นอกจากนั้นมันยังเป็น buff ให้เพื่อนๆที่อยู่ในขอบเขต skill เพิ่ม defense 25%เป็นเวลา 5 วินาทีด้วย skill สุดท้ายเป็น skill สร้าง damage หมู่ธาตุแสงในระยะ 7 เมตรนะครับ แล้วมันก็จะมีผลทำให้ศัตรูเนี่ยติดกระเด้งถอยหลังไปด้วยนะจะเห็นได้ว่า skill ส่วนใหญ่ของ Paladin เนี่ยทำให้ตัว Paladin จะมีความเก่งต่อ monster ธาตุ Demon แล้วก็ธาตุ Mutant เป็นอย่างมากนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องในเชิง PVE หรือว่าการตีมอนเนี่ยถ้าเป็น monster เผ่า Demon แล้วก็เผ่า Mutant อาชีพ Paladin ถือว่าตียับยับนะครับไม่ว่าจะมากี่ตัวก็ไม่สนนะ เนื่องจาก skill ที่เอื้อให้ Paladin ตีเผ่า Demon แล้วก็เผ่า Mutant ได้แรงขึ้นมากๆนะครับรวมไปถึง skill buff ต่างๆที่ทำให้ Paladin ถึกขึ้นมากๆ จึงเป็นหนึ่งอาชีพที่ช่วงแรกจะเล่นง่ายมากๆนะครับด้วยความถึกของ Paladin เอง ส่วนในคอนเทนต์ PVP ในช่วงแรกๆ Paladin ถือว่ามีความเด่นพอสมควรนะครับ ด้วย skill buff ต่างๆ ที่เพิ่มความถึกนะครับ จะทำให้ Paladin และก็ผู้ติดตามเนี่ยสามารถเล่นเกมยาวได้ค่อนข้างดี ถ้าเจอศัตรูที่ของพอๆกันก็พอจะสู้ได้ถ้าไม่โดน burst ตายซะก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบอาชีพที่แข็งๆยืนได้นานๆมี defense เยอะๆไม่ตายง่ายๆ Paladin น่าจะเป็นคำตอบที่เพื่อนๆมองหานะครับ 2 อาชีพแรกเป็นสาย mage แล้วก็สายพระไปแล้วนะครับ อาชีพเล่นง่ายอาชีพที่ 3 จะมาเป็นสายดาบมั่งนะครับ ก็คือน้องหมวกหรือว่าเมอร์มิโลนั่นเองนะ เรามาลองไล่ดู skill ของน้องหมวกเมอร์มิโลกันนะครับ skill แรกเนี่ยมันจะทำให้ตอนที่โจมตีครั้งที่2 damage จะเป็นการเจาะเกราะ 30% นะครับ ในส่วน passive อันที่2นะครับ ถ้าศัตรูที่มาตีเมอร์มิโลมีแค่ตัวเดียวเนี่ยเราจะทำ damage ให้ศัตรูตัวนั้นเพิ่มขึ้น 7.5% ในส่วน passive อันที่3นะครับจะเป็นการเก็บ stack ถ้าเราโดนศัตรูโจมตี 1 ครั้งนะครับมันจะเก็บเป็น1 stack เมื่อครบ 30 stack เราจะสามารถใช้ท่าหมวกได้นะครับ skill โจมตี skill แรกนะครับก็คือ skill Headbutt หรือว่าหัวโขกนั่นเองนะครับ skill นี้จะเป็น skill โจมตีธาตุไฟเป้าหมายเดี่ยวนะครับมันจะโขกหัวไปที่ศัตรูความโกงของ skill นี้อยู่ที่ว่าถ้าเราเขกติด critical นะครับมันจะทำการจับศัตรูตัวนั้นลากมาด้วยเป็นเวลา 5 วินาที skill ต่อไปนะครับเป็น skill ฟาดโล่จุดเด่นของ skill นี้ก็คือมันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมจะโจมตีบอสแรงขึ้น 8% นะครับ skill ต่อไปเป็น skill ที่ทำให้หลายๆคนเรียกอาชีพนี้ว่าน้องหมวกนะครับ skill นี้เมื่อเราเก็บ stack 30 ครั้งก็คือโดนศัตรูโจมตี 30 ครั้ง เราจะสามารถใช้ skill นี้ได้ โดยเมื่อสวมหมวกนะครับจะทำให้เราโดนโจมตีเบาลง 30% นะครับ skill ต่อไปนะครับเป็น skill taunt หรือว่า skill ที่จะเรียกศัตรูมาโจมตีตัวเราเองนะครับโดยที่ศัตรูที่โดน skill นี้นะครับจะมีความเร็วในการโจมตีลดลง 15% รวมไปถึงจะมีพลังป้องกันลดลง 15%ด้วยนะครับ skill ต่อไปคือ skill กระแทกโล่ลงพื้นนะครับ skill นี้จะโจมตีศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด้งถอยหลังไปนะครับแล้วก็ skill โล่ทั้ง2 skill นะครับทั้ง skill นี้แล้วก็ skill ฟาดโล่จะมีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun ด้วยนะครับจุดเด่นในด้าน PVE หรือว่าการตีมอนของอาชีพเมอร์มิโลก็คือมีความถึกพอประมาณจาก skill หมวกนะครับถึงแม้โดยรวมแล้วอาจจะไม่ถึกเท่า Paladin แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่มีความถึกพอสมควร ในส่วนของ damage ในการตีมอนนะครับก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มี skill โจมตีค่อนข้างแรงรวมไปถึงมี skill ที่วงกว้าง นอกจากนั้นยังเป็นอาชีพที่ตีบอสได้แรงพอสมควรนะครับเพราะว่ามี passive ที่ทำให้ตีมอน 1-1 ได้เก่ง รวมไปถึงมี skill นี้นะครับที่จะทำให้ตีบอสแรงขึ้น โดยรวมอาชีพเมอร์มิโลจึงมีจุดเด่นที่ความสมดุลทั้ง damage แล้วก็การป้องกันนะครับ ต้นเกมในการผ่านคอนเทนต์ต่างๆ ก็เลยไม่ค่อยติดปัญหาอะไรนะ ในส่วนของ PVP นะครับก็จะมี skill Headbutt ที่เป็น skill ค่อนข้างโกง เนื่องจากถ้าเราใช้ skill นี้โขกหัวแล้วติด cri เราจะทำการจับหรือว่าแบกศัตรูมาด้วยเป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเราเขกแล้วมันติด cri นะครับเราจะตัดตัวออกจากทีมฝั่งตรงข้ามได้ 1 ตัวทันที คลาสนี้จึงเป็นคลาสที่เล่นได้ค่อนข้างดีทั้งคอนเทนต์ PVE แล้วก็ PVP นั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลของ 3 อาชีพที่ดอยคิดว่ามันเล่นง่ายช่วงต้นเกมนะครับ ซึ่งมันเป็น 3 คลาสที่มาจาก 3 อาชีพนะครับ เพื่อนๆจะได้เลือกเล่นได้ บางคนอาจจะชอบอาชีพที่ไม่เหมือนกัน แล้วอาชีพในใจเพื่อนๆนะครับ มีอาชีพไหนบ้างที่คิดว่าจะเล่นแน่ๆ ตอนเปิดเซิร์ฟเวอร์ไทยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ